แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศเลยนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนได้มีการสั่งการกรมส่งเสริมการเกษตรเฝ้าระวังเรื่องของพายุลูกใหม่พร้อมปูพรมลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเร่งสำรวจพื้นที่เสียหายทันทีหลังน้ำลดตอนนี้ได้รับความเสียหายไปแล้วกว่า 45 จังหวัดและ 20 จังหวัดเตรียมความพร้อมรับเงินชดเชยกรณีฉุกเฉินข้าวรับสูงสุดไร่ละ 1,340 บาทและดำเนินการจ่ายไปแล้วกว่า 17 จังหวัดเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลยพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนรวมไปถึงการติดตามในเรื่องของพายุและก็ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนก็ได้ลงพื้นที่สั่งการให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วมและที่สำคัญ 45 จังหวัดเตรียมความพร้อมยื่นเอกสารรับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลได้เลยค่ะล่าสุดนะคะดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวนะคะว่าจากผลกระทบของพายุดีเปรสชันเตี้ยนหมู่รวมไปถึงพายุโซนร้อนที่จะกำลังเข้ามาสู่ประเทศไทยเป็นระยะในช่วงนี้ส่งผลให้หลายพื้นที่มีฝนตกติดต่อกันแล้วก็มีพื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากจึงได้มีการสั่งการให้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินการดังนี้นะคะพื้นที่ที่เฝ้าระวังการเกิดอุทกภัยให้เจ้าหน้าที่ติดตามเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องพร้อมให้คำแนะนำแก่พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ค่ะและที่สำคัญให้ลงพื้นที่ดำเนินการได้ทันทีหากน้ำลดนะคะแล้วก็ให้เร่งสำรวจพื้นที่เกษตรกรที่ได้รับความเสียหายทันทีด้วยเช่นกันและดำเนินการตามระเบียบที่กำหนดอย่างเคร่งครัดเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบได้รับการเยียวยาอย่างทันท่วงทีตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและก็หลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือในการเยียวยากับผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นด้านพืชนะคะชดเชยครัวเรือนไม่เกิน30ไร่โดยแบ่งอัตราเป็นข้าวไร่ละ 1,340 บาทพืชไร่พืชผักไร่ละ 1,980 บาทไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆไร่ละ 4,048 บาทนั่นเองค่ะและในขณะเดียวกันนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็กล่าวนะคะว่าหลังจากที่มีการสำรวจพื้นที่คาดว่าจะได้รับความเสียหายจากข้อมูลณวันที่ 14 ตุลาคม 2564 มีพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบจากอุทกภัยแล้วจำนวนกว่า 45 จังหวัดไม่ว่าจะเป็นกำแพงเพชรเชียงรายเชียงใหม่ตากนครสวรรค์น่านแม่ฮ่องสอนเพชรบูรณ์แพร่พะเยาพิจิตรพิษณุโลกลำปางลำพูนสุโขทัยอุทัยธานีกรุงเทพมหานครชัยนาทปทุมธานีลพบุรีพระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ เลย นครราชสีมา บุรีรัมย์ ยโสธร ร้อยเอ็ด ศรีสะเกษ สุรินทร์ หนองบัวลำพู อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ตราด ปราจีนบุรี ระยอง และก็สระแก้ว โดยแบ่งเป็นในส่วนของข้าว พืชไร่ พืชผัก ไม้ผล ไม้ยืนต้นนะคะ ที่เกษตรกรได้รับความเสียหาย ซึ่งตอนนี้ได้มีการประกาศให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินไปแล้วกว่า 20 จังหวัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ พิจิตร ลำปาง สุโขทัย อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี อ่างทอง กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สุพรรณบุรี โดยกรมส่งเสริมการเกษตรได้เร่งดำเนินการตามระเบียบโดยเร็วค่ะ และที่สำคัญได้มีการดำเนินการช่วยเหลือบันทึกข้อมูลความเสียหายไปแล้วกว่า 17 จังหวัด พร้อมที่จะเร่งจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวตามเงื่อนไขของระเบียบกระทรวงการคลัง และโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรโดยตรง โดยผ่านบัญชีธกส.นั่นเองค่ะ นี่คือความชัดเจนล่าสุดค่ะ วันที่ 15 ตุลาคม 2564 นะคะ โดยนายเฉลิมชัยก็ได้มีการสั่งการให้ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเฝ้าระวังเรื่องของพายุลูกใหม่ พร้อมปูพรมทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุ แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนให้เข้าไปสำรวจพื้นที่ความเสียหายหลังน้ำลดทันทีค่ะ ซึ่งตรงนี้คือข้อมูลที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากคุณผู้ชมเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap คุณผู้ชมคะเรื่องของพายุตอนนี้ก็ยังคงเข้าแล้วก็ได้รับผลกระทบจากหลายพื้นที่เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ